แจ็คพอตแตกแล้วนะครับผมนะเป็นการปิดท้ายในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผมกับการ challenge ใส่เสื้อเน้นฮาตกปลาได้เงิน บุคคลที่ทำแจ็คพอตแตกนะครับรับซื้อปลาตัวละ 2,000 นั่นคือไปดูคลิปเลยครับ
โดนครับตัวนี้ โดนแล้วครับ โอ้โหน่าจะถึง ตรงนี้ เอ้ย โอ้โหใหญ่ตรงนี้ ไอ้ยักษ์ โอ้ไอ้ยักษ์ตัวนี้ นี่ถึงนะครับ โอ้สายใหญ่ตัวนี้ถึงแล้ว โอ้เต็มคำ ซ้ำตัวนี้ เต็มคำแล้วตัวนี้น่าถึงนะ น่าจะถึง โอ้ยดูคันนะครับ พร้อมพะลูก Very good เรียบร้อย เรียบร้อยนะจ๊ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ ปึ๊บเลย ร้อยนะจ๊ะ84เดี๋ยวชนนะ โอ้
เป็นไงบ้างครับผมนะทำตามกฎกติกาทุกอย่างนะครับผมใส่เสื้อเน้นฮานะครับตีวัดอัดเยอะแล้วนำปลามาวัดนะครับผมอยู่ในเกณฑ์นะจริงๆแล้วกฎกติกาเนี่ยเราใช้เหยื่ออะไรก็ได้ขอให้เป็นเหยื่อผิวน้ำแต่นะเบลอยุธยาของเรานะครับใช้เหยื่อนี่ Godfather นะครับตัวที่ได้ก็คือตัวนี้เลยสีเขียว <laughs> เหยื่อตัวสีเหียวนะครับผมโคตรหมานเลยนะครับผมนะขอบคุณมากนะครับผมนะสำหรับ FC ทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมนะครับใส่เสื้อเน้นฮาตกปลาได้เงินนะครับเราเริ่มกันมาตั้งแต่เดือนมกรานะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับผม ใครที่ทำได้ Cool Zaa โอนเงินให้เลยนะครับใน week ไหนที่ไม่สามารถทำแจ็คพอตแตกตามภารกิจนะครับเราก็จะทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆนะครับผมยอดโอน 2,000 นี้นะครับเป็นการทบมา4 week นะครับผมนะดังนั้นจบแล้วนะครับผมเป็นการปิดท้ายด้วยความงดงามนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันนะครับ Cool Zaa มีกิจกรรมดีๆยังไงก็ติดตามที่เพจ Cool Zaa เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับสุดยอดเลยนะครับสนุกสนานกันใหญ่นะครับเป็นการให้กำลังใจพี่น้องนักตกปลานะครับได้มีกำลังใจในการตกปลาได้มีแรงบันดาลใจในการสร้างคลิปออกมาให้กับ FC ได้ดูนะครับผมดังนั้นกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ Cool Zaa พยายาม ผลักดันให้ FC หรือว่านักตกปลาทุกท่านนะครับก้าวไปให้ถึงฝันนั่นเองนะครับผมเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ทุกคนได้กล้าที่ออกมาทำคลิปตกปลานะครับนอกจากคุณจะไปตกปลาแล้วคุณทำคลิปมันก็เกิดรายได้ เกิดรายได้แล้วคุณตกปลาแล้วคุณทำ challenge ได้อีกก็ได้เงินอีกโอ้โห นี่นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเหยื่อ Godfather นะครับที่เห็นสีแบบนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับซอง limited นะครับผมนี้เหยื่อเราเนี่ยออกแบบมานะครับเป็นรูปนิ้วนะครับนิ้วสังหารงานปลาชะโดแต่สิ่งที่พิเศษก็คือซอง limited นะครับซื้อไปเลยนะครับซื้อไปเลยนะครับผมไปซื้อเลยนะครับตามร้านค้านะครับผมนะแล้วเก็บซองไว้เพราะว่าซองมัน limited จริงๆนะครับผมนะแต่ตัวเหยื่อเราก็เหมือนเดิมนะครับ action เหมือนเดิมนะครับน้ำหนักเท่าเดิมความยาวเท่าเดิมนะครับผมเนาะมีเบ็ดแถมให้ทุกซองนะครับความพิเศษของเรามีเบ็ดแถมให้ทุกซองนะครับผมตามคอนเซปต์เลือกสีตามใจชอบเลือกจำนวนตามชอบใจ Godfather เจ้าแรกในไทยเลือกได้ตามต้องการนะครับมีให้เลือกทั้งหมด10สีไปเลือกได้เลยนะครับผมนะช่วงนี้ปลาชะโดกำลังเดือดนะครับ Cool Zaa ฝากด้วยแล้วกันนิ้วสังหารงานปลาชะโดเอาไปสังหารปลาชะโดทุกน่านน้ำทั่วไทยและต่างประเทศนะครับผมนะสำหรับ week นี้ทัวร์นาเมนต์นี้ challenge นี้นะครับผมนะก็ปิดท้ายปิดเกมนะครับผู้โชคดีของเราคือน้าเบียร์อยุธยา Champ of the Champ นะครับผมนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆยังไงนะครับผมติดตามที่เพจ Cool Zaa ไว้ Cool Zaa มีกิจกรรมดีๆทุก ซีซั่นนะครับผมมาให้ FC มาให้ทุกคนที่เป็นนักตกปลาได้ร่วมเล่นกันนะครับผมนะยังไงนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะได้เสื้อ Godfather นี่ที่ Cool Zaa ใส่อยู่นะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ ไปที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาซื้อ Godfather ครั้งเดียวให้ครบ10ตัวนะครับผมแล้วแท็กวิดีโอมาที่เพจ Cool Zaa จัดส่งเสื้อให้ฟรีมี2สีให้เลือกนะครับคุณจะเอาสีดำหรือสีขาวนะครับใส่ไซส์ไหนนะครับผม10ตัวไปจ่ายเงินแล้วยืนยันคลิปนะครับผมยืนยันด้วยคลิปนะครับว่าซื้อที่ร้านนี้จะเอาสีไหนก็ได้ ซื้อครั้งเดียว 10 ตัวนะครับผมแถมฟรีให้เลยเสื้อ Godfather ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ใส่ตกปลาแล้วหมานนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับกับกิจกรรมดีๆนะครับผมเนาะขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณและสวัสดีครับ
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. ลูหัวนาง Cool Zaa มังเทจนทางหยุดใส่เบ็ดในมือดำดำต้องให้สุด ใครจะทำเจอปลาใหญ่กลายเป็นหลุด ทีม Godfather บลองแรงทำใจสะดุด Godfather ลอยเคยดังทะเลซัด Cool Zaa มาว่าทุกทิกหรือไม่มีพัก บทเบิดในมือมือไม่มีทางว่าจะพักลายต้องยอมรับเกิดมาไฟฟ้า